ครับคุณหญิงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ารู้จักกับพี่ปุ่นมานานขนาดไหนครับ
ก็รู้จักกับ พี่ปุ่นมาเนี่ยนะคะ22 ปีละ เขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องของ เพื่อนสามีแล้วกันไปเจอกัน ที่ภูเก็ตขณะนั้นเขาก็เป็น ทหารอากาศเป็นนักบิน F-16 อยู่ก็ไม่คิดว่าเขาจะสนใจการเมือง อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขามาหาที่กรุงเทพมาหาที่บ้านเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ผมสนใจที่จะลงการเมือง ตอนนั้นก็หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวสาวตรึมเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะมาลุยงานการเมืองซึ่งเป็นงานที่ต้องมาคอยรับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยลุยงานหนักๆเนี่ยไหวเหรอ จะชอบจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยส่งเขาไปฝึกงานไปฝากไว้ที่ทีมสะพานสูงออกหน่วยทำเรื่องลอกท่อระบายน้ำพ่นยุงลายฉีดหมาฉีดแมวป้องกันเรื่องพิษสุนัขบ้าอย่างเงี้ยไปทำอยู่เดือน2เดือนหัวหน้าทีมในเขตนั้นก็กลับมารายงานพี่ว่าโอ้โหผู้พันปุ่นนี่สุดยอดเลย บอกมาทุกวันเลยไม่เคยบ่น แล้วก็ลงมือทำเองด้วยพี่ก็เลยบอกโอเคผ่าน นะการทดสอบพี่ก็บอกว่าลงเขตนี้ไหมเป็นเขตเลือกตั้งเดิมของพี่ด้วยสามารถได้สสง่ายๆเลยตรงนี้แต่สิ่งที่เขาตอบมาเนี่ย มันทำให้พี่แบบ เซอร์ไพรส์อ่ะ เขาบอกว่า ผมไม่ลงเขตนี้ ว่าทำไมอ่ะคุณไปทำงานอยู่ตั้งหลายเดือนบอกก็มันไม่ท้าทาย เขตนี้ผมลงก็สอบได้ง่ายๆอยู่แล้วผมอยากไปลงเขตบ้านผมบ้านผมอยู่แถวคลองเตยวัฒนาบอกโอ้โหเขตนั้นยากเราไม่เคยสอบได้เลยนะเป็นอิทธิพลของพรรคอื่นสุขุมวิทฝั่งหนึ่งก็เป็นบ้านของผู้มีอันจะกินอีกด้านหนึ่งก็เป็นชุมชนแออัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเขาบอกถ้าจะให้ผมลงผมขอลงตรงนั้นก็เขาอยากลงก็ให้ลงพอเขาประกาศตัวจะลงสมัครสส พี่ได้รับโทรศัพท์ จากผบ.ทอ.ท่านนั้นท่านหนึ่งนะตอนนั้นนะ โทรมาหาพี่ก็ไม่ได้รู้จักกันรัฐมนตรี เอานักบินที่เก่งที่สุดของทอ.ไปนะ อยากให้คิดดีๆเพราะว่าถ้าเขารับราชการต่อไปเนี่ย เขาคืออนาคตผบ.ทอ.นะพี่ก็เชิญพี่ปุ่นมานั่งคุยใหม่ปุ่นท่านผบ.ทอ.โทรมาพูดกับพี่แบบนี้ พี่โอเคนะให้คุณตัดสินใจอนาคตผบ.ทอ.มันก็ใหญ่นะ การเมืองมันก็มีลุ่มๆดอนๆนะยิ่งเลือกไปลงเขตเนี่ยโอกาสที่จะตกมากกว่าได้นะเขาก็บอกว่าพี่ครับในอดีตเนี่ยรุ่นพี่ผมนะที่เป็นทหารแต่อาจจะคนละเหล่า เวลาเข้าสู่การเมืองเนี่ยเขาจะมายึดอำนาจรัฐประหาร แต่ผมเนี่ย ขอมาลงสมัครในระบบของประชาธิปไตยผมยืนยันว่าผมขอลงถ้าพี่ให้ลงและขอลงเขต คลองเตยนี่แหละ พี่ก็บอกว่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพี่โทรไปบอกท่านผบ.ว่าพี่ได้พูดแล้ว แล้วเป็นความสมัครใจของคุณเองนะ ขณะที่ยังไม่ได้ประกาศการเลือกตั้งเนี่ยนะมันมีไฟไหม้ใหญ่ในชุมชนคลองเตย เขาไปนอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนอนอยู่กับประชาชนที่เต็นท์พักชั่วคราว ไม่ต่ำกว่า 45 วันหรือ 2 เดือนเนี่ยแหละ แล้วก็ช่วยประชาชนสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ จนเสร็จไม่มีวันไหนที่เขากลับบ้านเลย อันนี้ชาวบ้านมาเล่าให้ฟังบอกเสปุ่นนี่เยี่ยมยอดเลย อยู่กับพวกผมทุกวันเลยเนี่ยช่วยสร้างบ้านช่วยตอกตะปู ช่วยแบกไม้ ช่วยก่ออิฐ พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะบ้าขนาดนั้นนะ คนอะไรวะบ้าขนาดนี้ และปรากฏว่า เขาสอบได้ จากที่เราไม่เคยสอบได้ในพื้นที่นี้เลย เพราะเป็นพื้นที่อิทธิพลของพรรคการเมืองอื่น แล้วก็สอบได้ติดกัน2สมัย หลายโครงการนะที่เกิดขึ้นในการพัฒนาคลองเตย แล้วก็ในเขตพัฒนาเนี่ยก็จากผลงานของ พี่ปุ่นเขา ตอนที่พี่รับนโยบายเรื่องของผู้ติดยาเสพติดในโครงการ To be Number One เอาคนเสพเนี่ยมาเป็นผู้ป่วยมารักษา ในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ต้องทำเรื่องนี้ควบคู่กับเรื่อง 30 บาทอย่างหนักนะคะ พี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นกำลังหลักของพี่ในสมัยนั้น เนื่องจากเขาก็เป็นทหารด้วย ก็มี connection ที่เอาค่ายทหารเนี่ยทั้งบกเรืออากาศเนี่ยมาเป็นที่รักษาในชุมชนคลองเตยเนี่ยต้องเรียกว่าผู้ติดยามาก ที่สุดเลย พี่ปุ่นไปเอาออกมาหมดเลยนะทยอยเอามารักษาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นวันที่เราพาลูกเขากลับไปคืนให้กับพ่อแม่เขาเนี่ยพ่อแม่เนี่ยร้องไห้ ไอ้เราเนี่ยอดกั้นน้ำตาไม่อยู่ เขาได้ลูกคืนอ่ะมันก็สู้กับอิทธิพลนะจริงๆพี่ปุ่นเองก็ถูกขู่ถูกทุบรถผู้ช่วยสสพี่ปุ่นนะถูก ตีหัวแตกพี่ปุ่นเขาก็ฮึดทำงานกับตำรวจเข้มแข็งเลยนะพาตำรวจไปจับจนสำเร็จนะถ้าไม่ได้พี่ปุ่นนะไม่มีทางที่ชุมชนคลองเตยในยุคนั้นจะ ปลอดจากยาเสพติดได้จนทูลกระหม่อมก็เสด็จไปปิดโครงการ ในเรื่องยากๆหลายเรื่องนะ ที่พี่ทำสำเร็จเนี่ย ก็มีพี่ปุ่นนี่แหละเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังดังนั้นพี่ผูกพันกับพี่ปุ่นค่ะ22 ปีมาแล้วที่เราทำงานด้วยกัน แล้วก็ต้องถือว่าพี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนฉลาดมากบางทีบางเรื่องพี่คิดไม่ออกเนี่ยปุ่นคิดได้ พี่เคยพูดกับสามีพี่ ว่าปุ่นเก่งมากเลยอะนะคิดได้ไงอะ สามีพี่บอกว่ามันเป็นนักบินอะขับเครื่องบินตีลังกายิงจรวดอะถูกเป้าอะ เขาก็ต้องเก่งขนาดไหนอะแน่นอนเป็นทหารก็กล้านะคะมีความกล้าแล้วก็คิดนอกกรอบเป็น solution provider ไปสะดุดปัญหาหรือไปเจอตอเจออุปสรรคเนี่ยพี่ปุ่นจะคิดถึงว่าวิกฤตทุกวิกฤตมีโอกาส แล้วก็แก้ไขมันได้ การที่เลือกพี่ปุ่นมาลงเป็นผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเพราะว่าความผูกพันเป็นหลักนะ แต่เป็นเพราะว่าพี่มองเห็นความสามารถในตัวเขา ตั้งแต่ถูกบ้านเลขที่ 111 ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ได้กลับเข้ามาอยู่หน้าด่านทางการเมือง แต่เขาก็ช่วยการเมืองแบบเบื้องหลังอะ่ะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเขาหายห่างไปจากการเมือง แต่จริงๆอะ่ะเขาลงช่วยเหลือ ประชาชนอยู่ตลอดเวลา พี่คิดว่าถ้าคนกรุงเทพได้เขาไปเป็นผู้ว่ากทมไอ้ปัญหาของกทมที่เคยถูกซุกอยู่ใต้พรมนะคะ ก็จะถูก กวาดออกมาแก้ไขปัญหา เขาจะเอานโยบายของพรรคไทยสร้างไทยที่ดีๆทั้งหมดเนี่ย ลงมานำร่องทำในกรุงเทพก่อน จะไม่ต้องทนกับไอ้ปัญหา หากินไม่ได้ ถูกรีดไถ ปัญหาขยะ ปัญหาน้ำท่วม ปัญหารถติดนะคะ ปัญหาฝุ่นพิษ จะไม่ยอมให้ระบบรัฐราชการมาครอบ โดยที่บอกว่า ผู้ว่าทำเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะติดเรื่องนั้นติดกฎนี้จะไม่ได้ยินคำนี้จากศิธา ทิวารีอย่างเด็ดขาดค่ะ